หัวหน้าหมอลำผ้าแขกผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปครับเอาเสียงปรบมือให้เจ้าภาพใหญ่เจสปอร์ตครับพี่น้องครับ เชิญข้างล่างเลยครับ
กราบสวัสดีนะคะ
เอาสวดๆอีกนะครับพี่น้องสวดๆนะ เชิญด้านหน้านิดนึงครับ ผู้ใดอยากฟังเจ้าภาพร้องเพลงบ่ครับ
เจ้าภาพร้องเพลงไม่เป็นค่ะทำบุญอย่างเดียวค่ะ
ครับ พูดอะไรกับพี่น้องแฟนคลับแฟนหมอลำสักนิดหนึ่งครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมในงานกฐินของวัดเขาลังพัฒนา และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันไหว้ครูของพระอาจารย์แดงนะคะกราบขอบคุณแฟนๆนะคะของคำผุนร่วมมิตรนะคะ ให้ม่วนๆนะคะวันนี้ แล้วก็ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าตีกันนะคะ
เพื่อนมาตีกันนะครับ
นะคะ
พี่น้องฟังเล่ารู้เรื่องบ่ครับผม อ๋อหูจักที่เนาะ ตกลงที่ฟังเจ้าภาพร้องเพลงบ่ครับ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ อีกนิดนึงค่ะ พร้อมที่จะฟังเพลงหรือยังคะ
เพลงของเจ้าภาพหรือเพลงของหมอลำฮะ
หมอลำค่ะ
อ๋อหมอลำนะครับขอบคุณท่านเจ้าภาพครับไม่มีเจ้าภาพไม่มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่กราบนมัสการไปยังท่านพระครูด้วยนะครับไม่มีท่านไม่มีคำผุนร่วมมิตรในค่ำคืนวันนี้ครับเสียงประมืออีกเท่านึงครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ โอเคครับสปอร์ตโฆษณาเริ่มเลยครับ